เอาแป้งวานกดเป็นหน้าน้องหน่อยไม่ใช่หน้าพี่ <laughs> หน้าดำมืดเลย ย้อนแสงเลย
โอ้ร้อนจังเลย
เออมาถ่ายมุมเดียวกันหนูก็เบลอ
เอา
เบอร์นี่ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
เบอร์นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยู่มุมเดียวกันนะ
สวัสดี
มันอยู่ที่การถ่ายไอ้บ้า
อะไร
อะไร
ทำเองมั้ยค่ะ
สวยอยู่ลูก
ม้วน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 เข้าไป
ดาดหู
หนีบหูด้วยเหรอ
มันดาดหูอีกเหรอ
ไม่เอา
เออไม่เห็นต่างหู
เบ้ยจ้ะ
อะไรอะไร
ไงล่ะ
นี่
เอียงแต่หน้าไม่เอาส่วนอื่นอาตีอาตีเล็งหน้าเลย
หลับตาอยู่
เออ
เอ้ยเล็งดีๆดูไอ้ไว้อย่าทำไรสมาธิ
เดี๋ยวเบอร์ <laughs> แค่ปกติก็จะเบลอร์แล้ว ใช่ไหมไอ้ปุ๊ก
พูดไอ้ไหม
ขอโพสมาหน่อย มันสีซูมเข้าไป โอ้โหแม่เจ้า จิกตาอย่างดีจ้ะ
ไม่กินแล้ว ยำกระท้อน
ยำกระท้อนได้กินแล้ว
แม่ทำให้กิน
โอ้ยเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวประเดี๋ยวก็มาก็เรียกมาดิร้อน เออ
ฮะ
มาแล้ว
ทำไปอันนั้นน่ะขูดไปสองลูก
รถตู้เรามาแล้ว
เดี๋ยวค่อยพิมพ์ ไปได้ถ่ายเดียวแน่เลย
มังคุดท้องไหล ยับเยินแน่ๆถ้าใส่ทุเรียน อ๋อเขาจะไปแล้วใช่ไหม
ยัง พี่ใบยังไม่มาเลย
เริ่มเบาสุดแล้วนะคะ
เออ
แต่ยังคิดว่าใบดีสุดพอดีค่ะ มายัง
ไหน อยู่ไหนอะใบอะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น ไปเอานั่นให้ใบด้วย
เอ๊ะ
แม่เอานั่นให้ใบด้วย ไม่รู้เหมือนกัน กำลัง <laughs> ไม่เห็นไหมโอ้ยแรงว่ะ บ้าน
กำลังเลือกอยู่
เออ
นี่เป็นคอลเลคชัน
แรงว่ะ
อาจจะมีอีก2 นิ้ว
อะไรนะ
ใบอัดสู่ฉัน
เดินไม่ได้หรอก สูงจริง
จ้ะจ้ะใช่ก็สูงจริง
สูงจริงว่าสูง อย่าว่า
ไอ้พวกนี้นี่นินทาระยะเผาขนนั่นเอง
ไม่นัดเลย
ให้หน่อยเถอะนานๆมี
บอกด้วยบอกแม่บอกด้วยทีหลังบอก
ไปอยุธยา อ้าวใครบอกว่าถึงแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง ไปไหน
นั่นไงเขายืนอยู่นู่นไงเขาต่อก็เห็นเมื่อกี้ไอ้ทิพย์บอกว่าหารองเท้าอยู่
เออจะไปตัดแว่นใหม่
เนททำร้ายไบร์ทแล้วเนี่ยใส่สูงมากไบร์ทหารองเท้ายากเปล่าลูก ไหนไหนไหนดูดิ
สวยสง่ามาก
ไหนไหนดูดิ
ก็มันเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยใส่มา
สวยสวยสวย
ฮัลโหลค่ะพี่แปม ถึงแล้วค่ะเนี่ยเจ้าของน้อง
แต่สีเข้ากัน
ค่ะ รถตู้มาจอดแล้ว
สวยเนาะ รองเท้าสวยเนาะ สวยมากเลยนะชอบอ่ะ
เอาเหรอ
ชอบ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 สวยสวย สวยชอบชอบ
แกเออาร์อยู่ก็มาจอดรอแล้ว เออาร์บอกอย่ากดดันพี่สิ
อ๋อ
ยังมาไม่ถึง
ยังไม่ถึง
รอพี่แปมก่อน
แต่ว่าได้ถ่ายมา
ได้ถ่ายได้ถ่าย
แล้วแต่นะ
รีบรีบถ่าย ถ่ายเลยพี่เต้
แต่งหน้าไม่เสร็จเลยว่าไปแต่งต่อบนรถกัน
มีเสร็จเลย
ไม่อะไรแล้ว
โอ้โห
ได้ตรงเนี้ยแหละ
เขาแต่งมาแล้วไหม
จริงเหรอ
ให้หนูแต่งให้สวยว่างั้น
ไม่ยอมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนพี่ไบร์ทมาลองเทียบไปความสูงนี่วันนี้ได้
ได้
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยได้อยู่
ไหนไหนไหนพี่ไบร์ทขยับออกมาจากตู้หน่อยลูกตู้สวัสดีครับลูก ขยับมาตรง เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรก็สูงเท่ากัน
ได้แล้ว
เอ้ยได้ได้ได้เอ้ยความเอ้ยความสูงได้นี่เอ้ย เห็นไหมเขาสูงจริงๆเห็นไหมเขาสูงจริงๆนะเนี่ยเขาสูงปกติ
ถ่ายไปทำไมเนี่ยถ่ายไป
อะไรลูกมันร้อนเหรอก็ถอดออกก่อนไหมข้างนอกอ่ะ ข้างนอกหนูเอาออกก่อนไหมลูก
ขนาด
ตรงนี้ร้อน
ขนาดหนูเปิด
ข้างในเปิดแอร์
เปิดหนูเปิดแล้ว ข้างในมีแอร์นะอ่ะได้ได้ จะได้แสงสวย
แล้วทำไมแสงดีอ่ะ
ๆเย้ยไม่ค่อยจะเข้าข้างตัวเองเท่าไหร่เลยไอ้ไหม
รู้สึกหนักตานะเหมือนนอนไม่พอขนตาหนักไป
ใส่มาเบอร์อะไรวันนี้ใส่เบอร์อะไรวันนี้
ขาวน้อยอยู่ตรงนี้
จ๋า
ไปขับขึ้นหน้ามาดู
ไปขึ้นมาเนี่ยก็ดำอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาย
อ๋อแสงมันตก
โอ้ของไอ้ใหม่ขาว
ถึงว่าของ
อ้าวหมอตั้มเหรอคะ
อ่ะ เอ้า
หมอตั้มตัดผมไง
จะกลับแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตัดผมเรียนแบบไบร์ทเอ้ยอย่า ตัดผมเรียนแบบไบร์ท
จำไม่ได้
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่หมู
พี่หมู พี่หมู อย่าเรียกพี่หมอพี่หมู
นี่ไปกันกี่คนเนี่ย
ไปหมดนี่แหละ
ไปหมดแล้วแป้งไม่ไป
แรง
แป้งไม่ไปพึ่งไม่ไป
นี่ ไอ้แป้งชวนเลยพี่แป้งอะบอกเลยพี่แป้งไม่ไปจัดการเลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวกลับแล้ว
เจ๊ก็นั่งรถตู้ด้วยกันไหมล่ะ
แป้งน้องชวนขึ้นนั่งรถตู้ไปด้วยกัน
บนหลังคานะหาเก้าอี้มานั่ง
โอ้ยแม่
เนทชวนพี่แป้งเลยพี่แป้งยังคิดอยู่
ทำไมอ่ะ
ชวนเลย
นั่งไงเขาโทรขอแม่อยู่
แล้วโทรขอแม่อยู่ ไอ้แป้งมึงต้องรับผิดชอบนะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ได้ได้ได้
ได้ได้
แม่ตาม โทรอยู่โทรอยู่
บอกว่าไปทำหน้าวุฒิศักดิ์โปรโมชั่นแม่
ไป ทำหน้า
โปรโมชั่นทำได้
โปรโมชั่นมันแน่
มันจะระเบิดตัวเองแล้วในอีก3
อะไร
ก็ร้อนทุกเครื่องอะไร
นาที มันแก่แล
รู้เพราะว่า iPhone 4
้ ว 4S
S
เออ
เออเห็นของอายุก็เป็นนะอายุก็ร้อน
ไม่มันรุ่นใหม่กว่า
แม่โทร
ไม่ได้
มันร้อนทุกครั้งเลยนะ
ใช่ มันจะระเบิดแล้ว
ไม่เพราะมันเปิดขายตลอดที่นี่
พี่เพิ่งสร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่า iPhone 5 มันมีแบบเครื่องดูดความร้อน
เหรอ
ก็เลยแพงกว่าใช่
ได้
มันมีพัดลมหมุนด้วย
จะกินน้ำอยู่น้ำพี่ยะจัดการกดให้ลูกชายพี่ยะดิ
เลือกเลือกเลือก
ผู้ชายหิวน้ำผู้ชายหิวน้ำ
กินอะไร
นั่น
พี่หมู พี่หมูจัดการแล้วพี่หมู
ไม่เป็นไรค่ะนี่ไม่กินน้ำอ้วน
มีน้ำอื่นนะลูก
เปล่า
โมตัวเอง
เนทอันนี้มันขวดสลิมนะ
นี่ไงลูกน้ำ
มันไม่อ้วนนะมันสลิม
ท้องไม่ดีไม่เอา
เป๊ปซี่มาแล้ว
จ๋า นี่ไง
ข่าวอยู่แล้ว
อ๋อสีแล้วนานทีใส่สีนี้นั่นแหละ
ใช่มันขับ
ขับไล่
ผิวขับผิว
เตรียมคำตอบมาจากบ้านเนี่ยถ้าเขาถามเนี่ยมีสคริปต์แล้ว
อ๋อเหรอ เตรียมมาเรียบร้อย
เผื่อได้อะไรโปรโมชั่นจากเขา
หนูทำการบ้านมาอย่างดี
โปรโมชั่นแม่ ฉีดเข็มหนึ่งแถมอีก2 เข็ม ไม่ใช่
ใครสูง
อะไรนะ
เออ ยืนตรงนี้ได้อ่ะ
โอ้โหย
เอาไว้
ไม่เกรงใจด้วย
คือน่าจะมาเลยใส่หน้าพอดี
ไม่ใช่กลิ่นแคลสนะ
ดูคิดได้อันหนึ่งที่อันนั้นโรงเรียน เหมือนทางขยะ ที่ไปบ้านที่ขุดวะแม่บอกว่าถ้าถึงทุเรียนเชื่อไม่ได้กินคือ
ไปเห็นไหม โอกินน้องเหงื่อไหล ไม่เอา
ไปยังข้างในไหมไปดิปะ
ออกมาแล้วว่ะ
ไปดิปะข้าเปิดแอร์หลงตรงนั้นอะ
พี่เข้าไปได้เหรอ
ได้ก็พี่ก็นั่งมาก่อนแล้วเมื่อกี้
นี่เข้าไม่ได้
ได้ไปดิไป ไป
ฮะ
ทางนี้
ประตูนี้ไปเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไม่ใช่เหรอไปเอากระเป๋า
หลังลูก
จะอ้างไหนไปเอากระเป๋าค่ะ
ใบกระเป๋าอะกระเป๋า